โกโรโกเชเดเดเดเชระปาเดเดเดเชกรัม
แห่งการรักษาเยียวยาขององค์พระเยซู ขับไล่เจ้าในพระนามพระเยซู
โกราปาปาเชเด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 เชเดเดเดเชโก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 
จง ออกไปในพระนามพระเยซูจงออกไป
โกราโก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 ทุกโรคทุกพัน
ไฟแห่งการชำระเท ลงมาเหนือร่างกายของแม่ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกไป
ทุกคำสับแซงตั้งแต่หัวโตเท้าออกไปจนหมดในพระนามพระโกราปาโกโก
Fire
โกราโกราโกราฟาฟาโกราโกราโกโกโกฟาโกราโบราเช
Fire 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 Fire
โกราโกราโกราโก
Fire ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกไป
โกราโกราโกราฟาโกราฟาโกราฟาโกราโกราเชโกราฟาเชโกราฟาฟาโกราโกราโก
วิญญาณผีที่คุณแม่เคยกราบไหว้บูชาณบัดนี้จงออกไป ยกเลิกพิธีกรรมต่างๆในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ชาโกราเชโกราชาราปาราโกราโกราชาราปา
คำปฏิญาณต่างๆที่เคยปฏิญาณกับผี เธอได้ประกาศยกเลิกแล้วเป็นโมฆะในพระนามพระเยซู
โกราปาปาเชเด
ณบัดนี้โรคภัยต่างๆ
โกราปาเรโกราเชเดเดชชาเชเดโกราปาเชเดเดเดเซการโก
ที่ติดตามมาจากการไหว้ผีคำสาปแช่งต่างๆที่ติดตามมาจากการไหว้ผี
คาราโมโตโรปาเชเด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 ชัมโกราปาเรเชเดโตคาราปาเชเดเดเชดปัง
ยกเลิกเป็นโมฆะ ในพระนามพระเยซู เราประกาศการเป็นอิสระเหนือร่างกายนี้สังขารนี้
คาราโมเชเดเดเซดโกราไฟไฟไฟ
อาการเจ็บอาการปวดตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า
โกราปาเดเดเดเซดโกราปาเดเซดโตซัมบา
ทั้งภายนอกและภายในจงออกไปในพระนามพระเยซู
การาโกเรเกเรเซนโมโกรปาเชเดซัง
ไฟของพระวิญญาณ ไฟแห่งการชำระเผาผลาญโรคภัยต่างๆทั้งสิ้นในพระนามพระเยซู
ไฟไฟ คาเรโกเรเชเดโกราปาเชเดเดโกราปาเชเดไฟ
Fire Fire
ไฟไฟ
Fire
ไฟไฟ
Fire
ไฟไฟ
Fire
เชเดโบเรไฟเชเดเชเดเซ
Fire Fire
ไฟไฟไฟ
Fire ในพระนามพระเยซูจงออกไป
ไฟ ไฟ ออกมาจนหมด
จงออกไปจงออกไปให้หมดในพระนามพระเยซู
ออกมาจนหมด ออกมาจนหมดในพระนามสูง
จงออกไป
ออกมาจนหมดจนหมดบ่ให้เหลือจากตัวออกมาจนหมด
อาการแข็งของกล้ามเนื้อ ของร่างกาย
ทั้งหมดทั้งหมด
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาการแข็งของผิวหนังจงออกไปในพระนามพระเยซู
ออกมาทั้งหมดทั้งหมดเชเดโกราปาโกเชเด
ไม่ว่าเจ้าจะเป็นโรคภัยชนิดใดณ
โกราไฟไฟ
บัดนี้จงออกไปในพระนามพระเยซู
โกราปาเรเกราปาเรเซราโก
ออกไปให้หมดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
คาเรโกราโกเรไฟไฟโก
ฮาเลลูยา เราประกาศการเป็นอิสระเหนือร่างกายนี้เหนือสังขารนี้เหนือชีวิตวิญญาณนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เตโมเชเดโกราปา เชเดเตโกราเตเชเดเดเช โกราปาเชเดเดเดเชเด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 
ฮาเลลูยา
โกราปาเชเดโกเรทาราโกเรทา
เราประกาศทวงคืน ธิดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ชาเรโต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 เชเดเช
ฮาเลลูยาอาเมน
เชเชเชราปาปาปาเชเดเด
อาเมนอาเมนอาเมน อาเมน อาเมนอาเมนอาเมน
อาเมนอาเมนฮาเลลูยา
อาเมน
อารากันหากออกไปที่จนหมดแหละสองสามเทื่อก็ได้มันออก
อาเมนอาเมน อาเมน อาเมน
เชเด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 เชเดปะปะ
ชาราโมริการการกันเนเนเดราโบริกาปาราการชินิการโมริกาตาราการการการชารา
อาเมน
อาเมน
กาปาราการการชินิอิดิกาปุเรชารา
อาเมน
อาเมน
ชาราโบริกาปาราการ
อาเมน อาเมน
หาราการการโบริชาราการกาปาปาราการ
ตรงคางอ่ะยังมีอยู่
ชารา กาโบริกาปาราการการ
แต่ตรงนี้นี่นี่ โอเค
ชาราการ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 โมริชินิ
เอ่ยขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
ที่รักษาลูกแล้ว
ที่รักษาลูกแล้ว
ลูกเป็นอิสระแล้ว
ลูกเป็นอิสระแล้ว
จากผีร้ายวิญญาณชั่ว
จากผี
จากผี
จากผีจากผี
ร้าย
จากพยาธิ
จากพยาธิ
จากโรคภัยไข้เจ็บ
จากให้ให้
จากความเจ็บป่วย
จากความกระป่วย
จากการป่วยตามร่างกาย
การจิตร่างกาย
ลูกเป็นอิสระแล้ว
ลูกเป็น
เอาธงยางมาให้
หายแล้ว
หายแล้ว
เราตึม บอก
ในพระนามพระเยซู
ในพระเยซู
ธงยางให้เราตึม
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
โอเค คราวนี้
ดัง
ให้แม่เอ่ยขอบคุณพระเยซูตามภาษาที่แม่ถนัดบอกเขาเลย
แม่ว่าขอบใจพระเจ้าตามภาษาของเจ้าเลย อธิษฐานขอบใจพระเยซูเลย
อธิษฐานกับพระเยซูขอบใจพระเยซูภาษาเจ้า
เอาภาษาเจ้าเลยเออเอาภาษาเจ้าเลย
ว่ากับพระเยซู
ขอบใจพระเยซูเป็นเป็นขอบใจพระเยซูเป็นอนา
ว่าภาษาเจ้าเลยมันไงภาษายาวเลย
เป็น
ภาษาโม
เออ
一两进，
อธิษฐานเป็นภาษานั้นเลย
一两进路，两进上帝，两进耶稣圣灵，耶稣龙你病，耶稣罗你ปัญญาดุดนะปัญญาชดเนี่ย耶稣龙病ว่าเป็นอนะ
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ลูกหายแล้ว
ลูกหายแล้ว
ฮาเลลูยา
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 อาเมน
อาเมน
เอาละตอนนี้หัวหายปวดหรือยัง
หาย
หัวเจ้าเนี่ยหายดี
หายปวดหรือยัง
เจ็บ ดี
รู้สึก
โล่งไหม
ดี
สบายดีแล้ว
ดีหลายแล้ว ดีหลายแล้ว
โอ้
แม่
ดีหลายแล้ว
แล้วตาล่ะ ตาล่ะที่เจ็บอ่ะ
พอเจ็บกันไหนแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอ้ ว้าว
แม่น
ดีแล้ว
แล้วแล้วที่เจ็บตามร่างกายอ่ะ ที่เจ็บตรงนี้ตรงนี้ โอ้ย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 เป็นไง
โอ้ย เบาตัวเบาขีเลย
โอ้ย
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วเน่นี่ยกได้เลย
ยกได้ ที่ผ่านมายกไม่ได้ใช่ไหม
ลองลองดูว่ามันตรงท่านไหม ตรงนะ ตรงท่านนะ
อืม
ทันใดหน้า
ขอบใจหลาย
เออ แล้วแล้วแล้ว
พระเจ้าขอบใจหลายอาจารย์เด้อ
พระเจ้าพระขอบคุณพระเจ้า
ขอบใจพระเยซู
เจ้าพระเยซู
อืม แล้วแล้วแล้วที่เจ็บขาเจ็บตรงนี้ล่ะหายยัง
ไม่ เช็คเช็คยก ยืน
เอา
หาย
หายเจ็บบ่
ดีแล้วดีแล้ว
ว้า ขอบคุณพระเจ้า
ดีแล้วขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา
กระเพาะเด้กระเพาะเด้
โอ้ยพอมูลแล้วพอมูลแล้วดีแล้วเด็กบอกตัวบอกขิงเนี่ย
มามาจะบอกหน่อย
ดีแล้วดีแล้ว
กระเพาะเด้มามาทางมือ
ขอบคุณพระเจ้า
แล้วแล้วแล้วพุงอ่ะ ท้องอ่ะ
กระเพาะเด้กระเพาะเด้
หายเจ็บไหม เฮ้ย
ดีแล้ว
ว้าว
คนเจี๊ยบแล้วคนเจี๊ยบ
เอเมน
โอเค
แล้ว
ยังล้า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 งเด้
ข้างหลังก็ข้างหลังก็หายเจ็บแล้ว
ก็ถ้าหลังก็ดีแล้วดีแล้ว
เอแม
ว้าว
เอเมน
ดีเม็ดแล้ว
อ่าพี่น้อง
อืม
คุณแม่ คุณแม่ปวดที่หัว คุณแม่ปวดที่ตา คุณแม่ปวดหลัง คุณแม่ปวดทั้งตัวเลย แล้วรู้สึกว่าผิวหนังจะแข็งๆด้วย แล้วคุณแม่ก็บอกว่าปวดที่ท้องด้วย แล้วที่เท้าเนี่ยมันจะมึนๆ แล้วมันมันจะเจ็บแล้วมันก็จะมึนๆ แล้วตอนเนี้ยทุกอย่างที่คุณแม่เป็นน่ะ ก่อนหน้าเนี้ยพออธิษฐานขอขมาอภัยพระเจ้า สารภาพบาปและขับไล่โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งชั่วร้ายขนาดภาษาสื่อสารกันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่อ่ะ แต่คุณแม่หายทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเออ
ว้าว โอ้ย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 
บอกตัวบอกขิงแล้วดีแล
ยกอย่างน้อย้หนึ่ง
วเดี๋ยว
ดีใจ
ยกยกอย่างน้อยหนึ่ง
บอกตัวบอกขิงขอบใจขอบพระเจ้าขอบใจอาจารย์ขอบใจพระเยซูสิลิงเด้อ
อื
อืม
จะจะลองลุกขึ้นแล้วยางเบิงบ่อ่าลุกขึ้นดี
ที่ก่อนที่ก่อนนี่บ่จับคนเท่านี่ยังเย็นไม่ได้เลยบางทีได้โอ้แบบนี้นะ
ๆอ่า
ตอนนี้ลุก
อ่าเอา
อาเม
โอ้
น
ดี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 ใจขอบคุณ
เมน
ย่างเบิ่งย่างเบิ่ง
ขอบคุณพระเจ้า
อ่ะยางเบิงยางเบิง
ยังยังยัง
อืม
ย่างเบิ่ง
ยังมาห้าลูกวะยังมาห้าลูก
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเยซูสิ่งนี้เป็นเข้าใจอาจารย์ทุกคนเด้อดีแล้วไปเท่าบางโตบางขิง
ใช่ ค่ะ
เป็นเย็นได้แล้วอ๋อ
เบาโอ้เบาตัวเบาคิงเบาตัว
อืมอืม
ย่างไปเบิ่งดูย่าง
เออเออดีแล้วดีแล้ว
อ่ะ
เออ ที่ก่อนนี้ไม่เท่านี้เป็นบบ่จักคุณเท่านี้
ถ้าไม่มีไม้เท้า
เย็นบ่ได้ เย็นบ่ได้
ปกติถ้าไม่มีไม้เท้าค้ำยืนไม่ได้แต่นี่มานี้คุณแม่ลุกขึ้นยืนเองเลย
อืม อืม เอ
อ่ะคราวนี้ลองลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปสิ
อ โอ้
ลองย่างย่างเบิ่ง
เดินเดินเดินมาหาลูก
ย่างเบิ่ง
ยังยัง
ลองย่างเบิ่งย่างเบิ่ง
อ่า
อาเมนโอ้
เอาแต่ก่อนต้องมีไม้เท้าใช่ไหม
โอ้ย บ่เอาคุณเท่าแล้วบ่เอาคุณเท่าแล้ว
บ่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วแต่ก่อนต้องมีไม้เท้าตอนนี้ไม่มีไม้เท้าก็ลุกได้แล้วก็เดินได้
ยังได้ บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว บ่อยากเอาแล้วทิมแล้ว
เอแม่
วะ
ทิมแล้วทิมแล้วเบียเอาคุณเท่าแล้วเป็นนางบัก
ว้าวไม่เอาไม้เท้าแล้วทิ้งแล้ว
เออดีใจหลายพระเจ้า ดีใจ อ่าขอบคุณพระเจ้าเด้อขอบคุณอาอาจารย์ทุกคนเด้อ
ขอบคุณพระเจ้า
ไม่เท่ากลับไปลงมาที่ได้
อาเมนขอบคุณพระเจ้า
โอเค ปกติแล้วไม่สามารถลุกจากเก้าอี้ได้
เอา
ถ้าไม่มีไม้เท้า
โอ้ดีแล้วดีแล้ว กลับไปก็ได้
แล้วก็ไม่เดินถ้าไม่มีไม้เท้า
กลับไปก็ได้
เดินไม่ได้
ตอนนี้ อ่าปากกลับไปที่เตียงเลย ลองดูซิ
ย่างไปเตียง
เอาจะนั่งต่อจะนั่งต่อเอามาขอบคุณพระเจ้าเตียงหนึ่งลูก
นั่ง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 เลย
อ่า.